สบายดีพี่น้องหลักถ่ายนางพี่น้องนางหลินคนเดียว สบายดีเบิดสุขุสุคนพี่น้องเอ้ย สบายดีพี่ปานาอา เอฟ ซี ทุกท่านพี่น้อง อืมอืม หลักถ่ายนางหลินคนเดียว อืมอืมอืม อืมอืมอืม อืม อืม มาเฮินลูก มาเฮินลูกมาเฮิน ตามภาษาเด็กน้อยเนาะพี่น้อง ง่ายมาได้ง่ายมาได้เฮ้ย อืม
เด้ชื่อมาขานะ ขาบ่ฮื้อนะ
อืม เป็นตาสั่งพี่น้องเอ้ย เด็กน้อยพร้อมเป็นตาสั่ง พอได้แย่งพี่น้องเอ้ย
ฮะ
แย่งอันนี้แหละ
เก้าพันห้าพุ่น
แย่งอันนี้แหละ เขาสีเอางัวมาขากินพี่น้อง อือหือ หือใส่ลูกใส่ หือหือ ตกเตียงเลยลูกตกเตียงได้ ตกเตียงเลยลูกอย่าพากิ้งไปเบิ่งเบิ่งแม่แม่แม่ลูกก่อนแม่ลูกก่อน อีลอยอีตกเตียงนะลูก
ก็เอากล้องจับไปเลย
อวยมาได้ปะนี่อวยมาได้ปะนี่ มัมบ่ลูกมัมบ่ มัมบ่ลูก หาเดือนกับจากวันวะ สาวไปวันนี่แหละย้อนหกเดือนแล้วพี่น้อง อืม อืม มัมบ่ลูกมัมบ่ อีแม่ไปสอนกุ้งยังบ่มาอยู่ ค่ำ ทำมันใส่หำ หึ โอ้ย
ไปเมื่อเด้
เอ้ ย เอ้ยเออเออจากเมื่อก็บอกเขาเคี้ยวเฮ้ย นี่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 อีหมอน้อยเอ้ยอีหมอน้อยเอ้ย ถ้าเบิ่งกุ้งอีแม่สิได้หลายบ่ มีเลยไปสอนกุ้งพี่น้อง เฮาบ่ได้ไปน้ำข้ามโมจิตาบ่ได้ไปถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งซ้ำ เออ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 หัวหน้าสั่งโทรนำเลยพี่น้อง ร้อยโทรหาไม่เรียกบ่ลูก ตาเอ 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 ตาเอเนมานะเม ตาเอ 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 ร้อย ตาเอ ตาเอ มาต่ออยู่อันเตสแดกพี่น้องเอ้ย ลักทายผลิตผู้เดียวแอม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 
สวัสดีพี่น้อง เอาไปหาหลอกหูฟูเบิด
อัน เด้อพี่น้องเขาจะจะฟังอันบัดยามเฮาอยู่หน้านั่นเธอมาแลมมาแลมมาลินแน่มาลินแน่บัดเฮาก็มาสองหมื่นจักเสือกตายไปทางใด
ไปหาหาหลอกพี่น้อง
บ่ได้อยู่เฮือนอยู่ซ่านยังว่าขี้เดียดเพิ่นอยู่ บัด บัดยามหมู่เข้ามานั่นตัวเองน่ะปบใต้ปบเหนือไปหันไปหนี
ปบเหนือ ปบ ปบคุโน่พี่น้องเอ้ย
สมน้ำหนาแต่หมู่นี้ฟ้า
ปบคุโน่ห้องคุโน่ยังมีปลาห้องนี้ปลาเพิ่นเข้ามาหากับปบ
โอ้ยบริลากันเลยดอกคอยบ่ได้เข้ามาดูเด้อ อีบอยไปตาสั่งไปตาสั่ง
ห้อยจูบ
มาแล้ว มาได้หลายนะจ๊ะอีแม่นะ
ได้อยุ
เออเจ้าหน่อยกับเมื่อ เจ้าหน่อยกับเมื่ออีกแล้ว
ได้วางพ่อก้อยหนึ่ง
ถ่ายอีแม่ไปสอน
มึงสอนกับไผ
ปะปะปะเมื่อเบิ่งกุ้งอีแม่ปะเมื่อหน้าปะ อืมจักไปยังกับป้าน่ะบ่ถือกัน
เอาสองมึงอีแม่
ตะมากตะมาก
จังจังหายยังวะ โอ้
โอ้ย
ย
สั่งดิ
ตะมากตะมากอะไรตะมาก
ตามหมากนี่ได้นี่นี่ข้าวหมากนี่ร้อยบ่อยากเที่ยวบ่ลูก
ตะมาก มือเบื้องเดียวนะเธออายุแหว่งแหว่งแหว่งตะมาก
อันนี้นะ
ตะมากมือแหว่งแหว่ง
ลอยลอยตามหมากหรอบ่
ตะมากลูกตะมาก กลางคืนน่ะเพื่อสินอนหูยลิ้นหัวแอกแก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 กแต่แท้
ไปหาหลอกหาขีบหาเที่ยวคำบ่ไปหลอกก็บ่ได้ขีบลงพี่น้องได้เบิ่งขีบลง
ก็แม่นเลย เต็งนี่นะบ่มีเวลาเธอมึงดูเวียกของเฮียนยังบ่ได้พักยังหยุ่งยากเยอะนี่นะ
หน้าแดงปะปะมาแต่ตากแดดได้เลย
ยากยาก
ขี้ฝุ่นก็พ่อขี้ฝุ่นแดดก็พ่อแดด
จักอีหยังอีหยายังวะ
มันมีวิโก้คือนะเฮ้ยออกรถปื้ดไปเลยบ่มีขี้ฝุ่นขี้หยัง
คลิปกับ เอฟ อันคลิปกับบางเบาเด้อคลิปคูโน่น่ะเด้อ
นี่ได้ตามหมากบ่ลูกบ้าตามหมากบ่
หนุ่งยากหลายพี่น้องเอ้ยขอโทษขออภัยนำหลายๆอย่าเผานี้ป้าคุโนะไปใส่เด้อพี่น้องเด้อ
อ่ะ ลิงตก
อยู่ให้กำลังใจกันคือเก่าได้อย่าเผานี้ป้ากันไปใส่
จ้า คือเก่าเด้อจ้าพี่น้องเด้อคือเก่าเด้อคือเก่า
ศพแดงๆอะตึ๊บตึ๊บตึ๊บบาดบ่อยากหายนะเฮ็ด
อ้าวโตด
ตดตดตดดูดูทั้งตดตดน้ำเหม็นๆพี่น้องเอ้ยขออนุญาต <laughs> ตดเด็กน้อย
หัวเพิ่น
เขาว่าคันเด็กน้อยตดเด็กน้อยอันเด็กน้อยตดเหม็นน่ะดีเขาว่า
อ่ะเฮ็ดหยังน่ะ
ไปเตะยังบานนี่พึ่งแม่นะ
เฮ็ดหยังน่ะ เฮ็ดหยังน่ะ
แม่ก็
<laughs> มันแก้เองแน่ทุกอย่างนะ
อืม
แกเองบ่ลูก
อืม
ต้องตู่แยกเดียว
อืม
บาดบ่อยากหายเฮ็ดได้ก็บ่หายบ่อยากหายเฮ็ดได้ก็ผิด
อืม
อืม
ใจเย็นเลยยังบ่มาติแม่พวกไปหางัว
อืม
ฮักก็มาสามจู
เห็นแล้วบ่พวกหางวัวหาควาย
เขาพ่อห้ามไปภายใน
ลอยลูกโอ้ย
ตะโก
อ้อ
สามคน สามคนเท่านั้น
อ้อ
สามตัว
ปะปะเคี้ยวเผา
ไปไปอ่ะอุ้มเอา
ปะปะ พอกันเบิ่งกุ้งอีเมต่อพี่น้อง
พี่น้องเอ้ย
เอาไว้แน่
เออมาอุ้มข้าวเดียวแล้วมันจักโลแล้วบ่ไหวปวดแขน
เอาไว้แน่ของไม่ใหญ่นี่
จริงจริงจริง
<laughs> เจ็ดโลเลยได้เจ็ดโลปลายเลย
โอ้แล้วนี่
อุ้มข้าวเดียวก็ปวดแขน
โอ้เรื่องที่
พี่น้องกุ้งอีทอแม่พี่น้อง กุ้งอีเม โอ้พอได้ตำอยู่ได้พอเอ้ย นั่นนี่เลยพี่น้องเอ้ยยากลูกคลิปกับตัดต่อไล่หมงไล่บอน ไปหันไปหนี สิได้ตัดต่อก็ที่เล็กที่ละหน่อยบันนี้ก็ออกไปเบิ่งกินข้าวอยู่หน้าต่อพี่น้องเอ้ย ยุ่งยากหลาย ยุ่งยากแล้วอีหมาหน่อยๆนี่อีหมาหน่อยๆนี่ เตรียมสิออกมาหน้าแล้วค่ำเลยเด้อ ป้าป้าพอๆกันดูในตอนต่อไปพี่น้อง สิมีหยังเด้กุ้งอีแม่ไปสอนบ่ได้ลงน้ำเรา กุ้งหวยแซ่บเวอร์โลดพี่น้องเอ้ย ปกติดึกน้องกันอยู่ค่ำมืดแหละคือรถน้ำคือรถคือรถปะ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 บอกแล้วก็ไปบอกแล้วก็อยู่อยู่ระยา มาต่อเบิ่งอัน เบิ่งเอว บ้านของน้องสาวเด้อพี่น้องเด้อ นั่นเลยหยุ่งยากพี่น้องเอ้ยก็สิได้ตัดต่อหลายคลิปหลายอันให้มาให้เบิ่ง เออคู เอ้า หดหดน้ำอยู่ได้แม่มันคือคูแม่เอวข้างในนี่แม่ คูออกโอ้ปอโท แหลมเจ็บเด้อนี่เด้อ แล้วเรียบร้อยเลยพี่น้อง นี่นี่ เขาต่อมา หยุ่งยากหลายพี่น้องเอ้ย ก็เลยได้เบิ่งหลายอันหลายแนวคลิปต่อตัดต่อกันละอันป้าตะเวนงามอีหลีพี่น้องตะเวนงามอีหลีป้า งาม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  มาต่อแหลมแท้อันนี้นะปู้ยหัวล่มทีบอกโลดเด็กน้อยนี่ ตายกึ่งดึงอยู่แล้วนี่นะ เออ แหลมแหลม แล้วเรียบร้อย หากเขาจะยังสิมาล้ำอีกอยู่ เขายังสิล้ำอยู่แล้วก็ยังไม่ได้แล้วดอก เขายังสิมาล้ำคืนอยู่รีวิวเบิ่งเบิ่งคืนพี่น้องอ้าวทางนี้คือขี้ลายแท้ <laughs> ทางนี้สิเต่าเฮือนครัวเขาเจ้าเลยบ่เห็ด ปลาตะเวน งามอีหลี มาเบิ่งตะเวนตกนำกันพี่น้อง แสงแดดอ่อนๆหาเมื่ออยู่น้ำน้องถ่าเด้อ เกลือแบกเกลือเบอร์บ่นี่ งามงามพี่น้อง กาสิได้เบิ่งหลายภาพหลายมุมเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่า คือสิบ่ว่าก็นอย้อนความยุ่งยากเฮาเฮ็ดหยังเฮาก็สิถ่ายที่เล็กที่น้อยแล้วก็มาตัดต่อกันมันเป็นคลิปหนึ่งพี่น้องเอ้ย สิได้แหละยุ่งยากหลายหลายขอโทษขออภัยนำหลายๆในใจสิขาดอะไรพี่น้องเอ้ย คิดฮอด เอฟ ซี ยัน เอฟ ซี รอเบิ่งคลิป เป็นห่วง เป็นห่วงเป็นใยพี่น้อง โอ้ ป้าลูกว่าอยู่ป้อนข้าวอาบน้ำแล้วเลยหลังจากออกมาแต่บ้านก็ แวะเจ๊ไส้แดกแล้วก็เบิ่งกุ้งเท่าแม่แล้วก็มาต่อเบิ่งเฮือนพี่น้อง <coughs> คือสิบว่ากันนะพี่เนาะ โอ้ยผู้แหละเพื่อได้ลงคลิปให้กันดึกอีกเด้อพี่น้องเด้อคือสิบว่ากันเนาะ ผิดพลาดประกันได้กะขอโทษขออภัยนะพี่น้องหลายๆเด้อ มาพี่น้องเนาะ แล้วเรียบร้อยเสร็จสิ้นทางนี้ก็เจ้าสิต่อแอลป้าหมากกระทันพี่น้องเอ้ย มึงดูหมากกระทันนี่คู่โคบโคบอยู่นี่ แล้ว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  อืมบ่อยากงามปานใด หากเบิ่งไกลๆน่ะงามอยู่ เบิ่งไกลๆน่ะงามอยู่พี่น้องเอ้ย แต่ว่าคันเบิ่งใกล้นี่บ่อยากปานใดเด้อ มันเดี๋ยวคุนั่นนี่นะ นี่นี่ นี่แหละ คือคือคืออะไรพี่น้องแอลมันสูง แอลมันสูง มีแต่อยากคุแต่ในนี่แหละนี่ พวกคันได้นี่ก็ถาติดกะโหลใส่ ก็โอเคแล้ว ทางหน้านี่ทางหน้านี่เฮ็ดทรงต่างแน่พี่น้อง ทางหน้านี่ นี่นี่นี่ โอเคหามป้าน้องอยู่ผู้เดียวเห็นยังอะนะ นี่แหละพี่น้องอันนี้คือบ้านน้องสาวเด้อพี่น้องเด้อ อยู่เถอะอยู่ในบ้านก็คือบ้านน้องสาวหละบ้านมาเดียว ตีบ้านน้องสาวหลับแม่น้องศพน้องฝน ตะเวนตกงามอีหลีพี่น้องเออโดยโดยโดย เออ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  อืมอีเมขวมักเพชร แวะซื้อหมอกระทะพี่น้องหมอกระทะคุโดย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  กินรถกินรถ ตะเวนตกโอ้ยพลาตะเวนตกงามพี่น้องอยู่บ้านกระมวลแบบหนึ่งอยู่หน้ากระมวลแบบหนึ่งพี่น้องแต่เฮาสิมักบรรยากาศอยู่หน้าหลายกว่า อืม เฮาสิมักบรรยากาศอยู่หน้า แบบสงบสุขดีพี่น้องเอ้ย เป็นหูเป็นตาสบายอกสบายใจแบบ โอ้ยเขามาบ้านก็อีกแบบหนึ่งอยู่หน้าก็อีกแบบหนึ่ง แต่ว่าชอบแห้งคืออยู่หน้านี่พี่น้อง มักแห้ง จะได้ก็ตามพี่น้องเอ้ย พบกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้ออยู่ดีมีแฮงกับว่าสุขสุขคน ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆพี่น้อง คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้พบกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อสิมีหยังให้เบิ่งให้ส้มก็จังรอรุ่นต่อไป ความยุ่งยากเฮาก็สิพยายามสุดๆพี่น้องเอ้ย เพราะว่ายัน เอฟ ซี เป็นห่วง คุณโอไปใส่เด้คุณโอไปใส่เด้ก็บ่แน่ได้เนาะพี่น้องเนาะลางคนก็คิดฮอดได้บ่เห็นลงคลิปกะ พวกท่านนี่ เลี้ยวสิบสิ้นพี่น้องเอ้ย คลิปรวมเด้อพี่น้องเด้อคือสิบ่ว่ากันเนาะภายได้เบิ่งคลิปนี้กะ <coughs> อีแม่อืมไปเลยเด้อพี่น้องไปเลยเด้อ